ใครหนอ โค้ชคนไทยเสนอตัวเองให้ บีจี พิจารณาคุมทัพซีซั่นหน้า หลังจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ด ออกมาปัดดีลปีเตอร์ ชคาสมอฟกี อดีตกุนซือชิมิสุ เอส-พัลส์ เข้ามาอยู่ในลิสต์แคนดิเดต เพื่อเข้ามาเป็นตัวเลือกของกุนซือใหม่ ที่จะทำทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แม้จะเคยเป็นอดีตผู้ช่วยโค้ชของอังเก้ ปอสเตโคกู ชุดคว้าแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า กับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส นอกจากนี้ยังเคยร่วมงานกับธีรศิลป์ แดงดา เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สมัยทำชิมิสุ เอส-พัลส์ ล่าสุดมีข่าวรายงานว่ามีกุนซือไทยคนหนึ่งเสนอตัวขอเข้าไปคุมทัพเดอะแรบบิทที่เพิ่งออกไปแพ้สุโขทัย เอฟ ซี มาหมัดมา ศูนย์ต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา โดยกุนซือคนดังกล่าวพร้อมให้ผู้บริหารเป็นคนจัดแผนทุกอย่าง และสามารถสั่งการได้ แต่อยู่ที่ว่าบอร์ดบริหารของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะเลือกเทรนเนอร์หวานเจี๊ยบรายนี้ เข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของยอดทีมแห่ง บี จี สเตเดียม ที่มีลุ้นแชมป์ทุกถ้วยในทุกๆฤดูกาลหรือไม่ ซึ่งจะต้องรอฟังคำตอบจากผู้บริหารระดับสูงอีกครั้ง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทัพเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะลงสนามในศึกฟุตบอลถ้วยลีโว่คัพ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศ พบกับราชันมังกร ราชบุรี เอฟ ซี ในวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา ที่สนามแพทสเตเดียม